สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีนั่นเองนะคะในช่วงที่ดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีแบบนี้จะเป็นช่วงที่ดาวจันทร์นั้นมีกำลังมีความเข้มแข็งอย่างมากเลยทีเดียวและดาวพระจันทร์นั้นจะข้องเกี่ยวกับจิตใจของมนุษย์ข้องเกี่ยวกับน้ำและสรรพสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ค่ะดังนั้นเราจะมาเช็คกันเลยค่ะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะได้รับอิทธิพลจากการเกิดพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้อย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษ ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญนั้นได้เกิดขึ้นในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะและจะส่งอิทธิพลนี้ไปอีกหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเลยนะปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือว่าปรากฏการณ์พระจันทร์เป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นที่ราศีกรกฎเกิดในบ้านเรือนของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับความโชคดีต่างๆนานาโดยเฉพาะความโชคดีจากครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงได้รับการเกื้อกูลจากคนใกล้ตัว จังหวะนี้ชาวลัคนาราศีเมษถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือจากใครคุณก็จะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดีจะไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบนะคะจะมีเกณฑ์ได้รับการช่วยเหลือจากคนรักคู่รักคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนั่นเองใครที่มีปัญหาต่างๆนานาคุณจะแก้คุณจะหาทางแก้ได้คุณจะหาทางออกได้คุณจะมีไหวพริบที่ดีนะคะโดยเฉพาะชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลักทรัพย์ค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านรถที่ดินนะคะหรือการซ่อมแซมบ้านการซ่อมแซมรถถ้าคุณติดขัดหรือมีปัญหาในเรื่องใด ก็จะมีทางออกนั่นเอง ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านนะคะ ในระยะที่ดาวพระจันทร์เป็นเกษตราธิบดี ครั้งนี้ในระยะที่ดาวพระจันทร์มีกำลังเข้มแข็งในครั้งนี้บางคนได้รีโนเวทบ้าน บางคนได้ทำที่จอดรถใหม่ได้จัดสวนใหม่ บางคนได้นำรถไปซ่อมแซมนะคะ ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไหล่เราจะมั่นใจมากขึ้นในการใช้งานรถประมาณนี้ หรือไม่เช่นนั้นชาวลัคนาราศีเมษก็จะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ได้รถใหม่เลยก็ถือก็ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมุมที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะ และไม่พอเท่านั้นนะคะ ดาวพระจันทร์ยังเป็นตัวแทนของเพศหญิง เพศแม่นะคะ เป็นตัวแทนของคุณแม่เลยก็ว่าได้ ชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้รับได้รับการสนับสนุนได้รับการผลักดัน หรือเป็นช่วงที่คุณแม่รักใคร่เอ็นดู ผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงรักใคร่เอ็นดูคุณนะคะ หรือคุณแม่โอนมรดกให้ คุณแม่ให้ของบางอย่างกับคุณอย่างนี้ก็ได้ หรือหัวหน้างานที่เป็น เพศหญิงเนี่ยเขาเมตตาคุณมากขึ้น มอบหมายโปรเจกต์ต่างๆให้คุณทำ มันแบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับชาวเมษนะ การเกิดพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้เนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์ได้เล็งมาอย่างดาวพระจันทร์เต็มๆเลยนะคะ ซึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของชื่อเสียง ความโดดเด่น ความเป็นผู้นำ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้นะคะ คุณจะมีความโดดเด่นในวงการในสายงานของคุณนะคะ ชาวเมษจะมีคนให้การนับหน้าถือตา จะมีคนพูดถึงคุณในด้านดีนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องเร่งทำเร่งสร้างเร่งลุย แล้วก็พยายามพัฒนาตัวเอง เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นช่วงกอบโกยของคุณเลยก็ว่าได้ ให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมุ่งมั่นขยันและแอคทีฟให้มากขึ้น ก็มีเกณฑ์ที่จะก้าวหน้านะคะ ไม่พอเท่านั้นดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะอีกนะคะยิ่งแต่ส่งเสริมสนับสนุนมากไม่ว่าจะเป็นด้านการงานหลักทรัพย์การเงินนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ลาภปาก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินได้โชคฟลุกฟลุก มีเกณฑ์ได้โชคจากต่างเพศ ได้โชคจากคนรักคู่รักนะคะ ได้เงิน ได้งาน ได้ของมีค่านะคะ ชาวลัคนาราศีเมษในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เครื่องประดับได้ของใหม่เข้าบ้านนะ มีคนมาเลี้ยงข้าว มีคนซื้อของมาฝากแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินแล้วคำว่าเงินดีสมัยขอเสริมอีกสักนิดนึงว่ามันไม่ได้แค่หมายถึงว่ารายรับจะเข้ามามาก แต่มันเป็นการจ่ายเงินแล้วทำให้คุณมีความสุขทำให้คุณมีความสบายใจ อย่างเช่นการมีเงินก้อนหนึ่งแล้วก็ไปตัดบัตรเครดิตไปตัดหนี้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะซื้อของให้คนรักแบบนี้ก็ได้ คือตัวคุณไม่ได้รับมาแต่คุณซื้อของแล้วให้ให้คนรัก คนรักดีใจตัวคุณเองก็แฮปปี้ เนี่ยมันเป็นประมาณนี้นะคะ ก็คือจะมีความสุขในเรื่องของเงิน แต่มันก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นคิดถึงแต่เรื่องของการเงินเช่นเดียวกัน ทั้งจิตใจความรู้สึกนึกคิดของคุณก็จะโฟกัสไปที่เรื่องของเงินเงินทองทองอาจจะมีการจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับการเงินก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากทางไกล ได้เงินจากทางต่างประเทศและมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากช่องทางที่แปลกๆใหม่ๆด้วยเช่นกันค่ะนะคือเรื่องของเงินเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยอยู่ในมุมที่ดีเลยทีเดียวสำหรับชาวเมษท่านใดที่ต้องการกู้จากธนาคารหรือกู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านนะคะถ้าพูดกันตรงๆก็คือมีโอกาสที่จะเป็นหนี้นะสำหรับชาวเมษแต่นั่นก็หมายความว่าเครดิตคุณดีนั่นเองค่ะ ในระยะนี้นะคะชาวลัคนาราศีเมษอาจจะมีความลับกับคนใกล้ตัวนะอาจจะมีความลับกับแฟนอาจจะมีความลับบางอย่างที่ไม่ได้บอกเพื่อนไม่ได้บอกคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้บอกคนในครอบครัวนะคะอาจจะเป็นการใช้เงินไปกับบางเรื่องที่ไม่อยากจะให้ทางบ้านรู้หรือกำลังคุยกับคนนี้อยู่แต่ไม่อยากให้เพื่อนๆรู้แบบนี้ก็ได้นะคะชาวเมษเหมาะในเรื่องของการจัดการเอกสารนะในระยะนี้นะคะบางคนเซ็นเอกสารเซ็นสัญญาหรือมีข้อตกลงมีข้อเงื่อนไขอะไรที่ต้องตกลงกันในระยะนี้สามารถคุยได้เจรจาได้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์แล้วก็คำพูดคำจาของคุณค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักดีเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะอยากจะให้หมั่นทำบุญทำทานนะถ้าเกิดว่าชาวเมษท่านใดมีโอกาสทำบุญขอแนะนำว่าให้ทำบุญด้วยน้ำนะคะถวายน้ำแบบนี้นะคะเพราะว่าดาวพระจันทร์เนี่ยเป็นดาวตัวแทนของน้ำเมื่อเราทำบุญด้วยน้ำก็จะไปส่งเสริมกำลังให้กับดาวพระจันทร์ให้เขาเข้มแข็งมากขึ้นนะก็จะส่งผลดีต่อมาที่ชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะการที่ดาวพระจันทร์มาเป็นเพนหรือมาเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นของดวงชะตาเลยก็ว่าได้นะคะ จริงๆแล้วทั้งสิบสองลัคนาราศีจะมีจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนั่นก็คือในช่วงที่ดาวพระพฤหัสทำการโคจรยกย้ายซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบเก้า เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะแต่การที่เกิดพระจันทร์เพ็ญในวันที่ หก กุมภาพันธ์นี้เป็นเหมือนสัญญาณเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเล็กๆค่ะที่จะทำให้แต่ละลัคนาราศีนั้นมีการเปลี่ยนแปลงมีความโชคดีหรือมีทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกชาวเมษว่าขอให้ลุยให้มุ่งมั่นและพยายามคิดดีทำดีค่ะท่านใดนะคะที่กำลังมีปัญหาหรือมีความเครียดขอให้รู้ว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะเปิดกว้างแล้วเดี๋ยวดาวพระพฤหัสบดีก็จะโคจรมาทับตัวสิ่งดีๆจะเข้ามายังตัวคุณอย่างแน่นอนขอให้ใช้จุดที่เกิดดาวพระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นสัญญาณที่ดีที่จะก่อร่างสร้างตัวได้นะคะขออวยพรอวยชัยให้กับชาวลัคนาราศีเมษทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ